ช่วงรักลูก Tips Sensory Gardens คือการที่เด็กๆได้ไปคลุกคลีกับธรรมชาติ ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์จริง ถือเป็นอีกวิธีที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆให้กับลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ รักลูก Tips วันนี้จะมาแนะนำ3กิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้วย Sensory Garden ให้เจ้าหนูวัยซนจะสอดแทรกการเรียนรู้ได้อย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณแม่สามารถใช้ก้อนหิน ต้นไม้ ดอกไม้ ฝึกการนับจำนวน จะทำให้ลูกรู้สึกสนุกกับการเรียนรู้ เรื่องจำนวนมากยิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมวาดภาพระบายสี คุณแม่สามารถนำไปให้ลูกน้อยเล่นในสวนได้นะคะ นอกจากจะฝึกกล้ามเนื้อมือและจินตนาการแล้ว การมองสีของใบไม้ใบหญ้า ก็จะช่วยให้ลูกน้อยรู้สึกผ่อนคลายสบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อลูกน้อยได้สัมผัสและได้ดมกลิ่นของดอกไม้และใบไม้แล้ว การได้ลองชิมรสชาติเปรี้ยวหวานของผลไม้ ได้เห็นของจริงและสัมผัสของจริง ก็จะช่วยให้ลูกน้อยเข้าใจและจดจำธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ